อยู่ใกล้ตาโพดเลยบ่รู้ว่า เขาใหญ่ขึ้นปานใดแล้ว อยู่ใกล้กันโพดเห็นกายหน้ากายตาซุมื้อก็เลยบ่ฮู้ว่า เจ้างามปานใดเจ้าสวยปานใดแล้ว โอ้ยคนนี่เนาะ เก็บบักเขือกินซุมื้อเก็บบักบวบกินซุมื้อ แต่ว่าลืมบ่ได้สังเกตว่า เจ้านี่งามปานนี้ตัวนี่แหม งามจนได้ ค้ำนี่ไว้นี่พี่น้องเกษตรกร ช่องเกษตรกรพาชมมื้อนี้ก็มีความพิเศษครับบ่แม่นว่า ย่างกายไปย่างกายมาซุมื้อบ่ได้สังเกตว่า ต้นไม้เฮาใหญ่ขึ้นปานใดแล้วเนาะครับเพราะมันเห็นหน้าเห็นตากันซุมื้อ เห็น จนบ่ได้ฮู้ว่าเจ้างามขึ้นปานใดเจ้างามขึ้นบ่อันนี้มันเปรียบเทียบกับคนใกล้ตัวก็ได้นะครับพี่น้อง คนใกล้ตัวพี่น้องอะ คอยสังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งว่า มื้อนี้ เขางามขึ้นบ่มื้อนี้เขาเปลี่ยนแปลงอิหยังบ่ปานใดบ่ คือจั่งมื้อนี้อะนะบ้านสิมาเปรียบเทียบให้ฟังว่า รู้สึกได้ว่ามื้อนี้สังเกตว่าเจ้างามขึ้นปานนี้ตัวนี่วะ ตั้งแต่มื้อแรกนะครับอันนี้บ่ได้เว้าหยังนะครับ บ่ได้เปรียบเทียบใส่ผู้ใดนะครับ ใส่ต้นทุเรียนของนาบานนี่ครับต้นทุเรียนนาบานปลูกมา เดือนนี้เดือนที่5แล้วครับ ตั้งแต่ 2-3 เดือนแรกมันรู้สึกว่า บ่ค่อยงามบ่ค่อยใหญ่โต จนมื้อหนึ่งได้พ้อกับนี่แหละครับ สารปรับปรุงดินพลูโตครับโอ้โหสุดยอดพี่น้องยกนิ้วให้เลยนี่ครับจนมื้อหนึ่ง ได้สังเกตเบิ่งว่า ทุเรียนของเฮาใหญ่ขึ้นแล้วครับตอนเอามาปลูกเนี่ย มือเอามาปลูกนี่ว่ามัน ซ้ำนี่ล่ะ ซ้ำครึ่งหนึ่งของมือนี่ล่ะครับของซุมื้อนี่ล่ะ เพราะว่า สังเกตจาก ไม้ค้ำสแลนเนี่ย สูงเฮ็ดไว้สูงเติบอยู่ สูงท่วมหัวล่ะสูงท่วมหัวเจ้าของนี่ล่ะ มื้อนี้ทุเรียนมันใหญ่ขึ้นมาใกล้สิส้นสแลนแล้วไหมครับ เนี่ย ห่างสแลนบ่พอศอกห่างสแลนบ่พอศอกต้นนี้นะ สำหรับต้นนี้นะครับ ส่วนอีกต้นนี้ก็ติดสแลนแล้ว สังเกตง่ายๆคือสแลนเนี่ยมันบ่ได้ใหญ่ขึ้นนำบ่ได้ขยายขึ้นนำ แต่ว่ามีแต่ทุเรียนเฮาล่ะมันใหญ่ขึ้นนำ ครับ กำลังสิ นี่ รัดใบไม้เนาะเขาเอิ้นเนาะภาษาทุเรียน ก็มีอยู่2อย่างที่ใส่ครับ ที่ดูแลเขาตอนนี้ก็คือนี่ครับ ปุ๋ยคอก ใส่ อาทิตย์หนึ่งก็ใส่เทียหนึ่งใส่ 2-3 กำมือ กับก้อนหน้านี้3 เดือน ใส่สารปรับปรุงดินพลูโต นี่ครับฝังลงไปในนี่ฝังลงไปในดินเนี่ย3 เม็ด นี่ก็ครบ3 เดือนแล้วก็สิได้ใส่อีกคือกันครับ ครับใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น สูงเกือบสิส้นสแลนแล้ว อยู่ไกลกันบ่ได้เบิ่งแยงกันเลยบ่ฮู้ว่า เขางามขึ้นปานใดแล้ว มาเบิ่งต้นนี้ก็คือกันครับ ใบเขียว งาม หญ้า ผลพลอยได้จาก ไหน้ำครับหญ้าก็งามขึ้นน้ำคือกัน งามน้ำคือกันหญ้า ช่วงหน้าแล้งนี่แนะนำนะครับบ่ควรตัดหญ้าคุ้มดินออกนะครับ เพราะว่าหญ้าหมู่นี้ มันก็สิเป็นพืชคุ้มดิน ให้รากทุเรียนมันเดิน ให้รากทุเรียนมันหากินได้ไปทั่วครับเพราะว่า ดินมันสิบ่ฮ้อนพอดินบ่ฮ้อนแม่นบ่ล่ะครับ รากทุเรียนเฮาก็สิได้เดินไปรอบได้ดีกว่าการที่เฮาสิปล่อย เฮาสิไปตัดหญ้าหมู่นี้ออกนะครับการตัดหญ้าหมู่นี้ออกให้แดด ทะลุเข้าไปหาดินโดยตรงเลยครับรากทุเรียนนี่มันเป็นรากที่หากินหน้าดินนะครับ มันบ่ได้หากิน ในเชิงลึกคือจั่งต้นไม้บางหลายๆชนิดนะครับ เพราะฉะนั้นว่าหญ้าหมู่นี้ถ้ามันบ่อันนี้ก็อย่าไปตัดมันออกครับให้มันคลุมดินไว้ก่อน จนฮอดหน้าฝนพุ่นล่ะครับจั่งตัดมันออกเพราะว่าหน้าฝนนี่จั่งใดดินมันก็เย็น กว่าหน้าร้อนนะครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศของทุเรียนนะครับทุเรียนสวนนาบาน ทุเรียนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับพี่น้อง ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ ระวังมดแดงกัดเด้อ เนี่ย มาแจมหยังนะ มาแจมหยังนำ